นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มีเรื่องแปลกๆเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆที่เพชรบูรณ์ครับ เรื่องมันเกิดมานานแล้วหลายสิบปีมาแล้ว ที่หมู่บ้านแห่งนี้คนที่นั่นเขาก็ล้วนแต่นับถือพระ ทีนี้มีคนแก่คนหนึ่ง แก่คราวลุงแล้วชื่อลุงผิน ออกมาพูดกับชาวบ้านเรื่องพระกับผู้หญิง เป็นเรื่องที่แกยืนยันหนักแน่นว่าเป็นความจริงทุกประการคนอย่างข้าถ้าไม่จริงข้าไม่พูดนะเห็นกับตา สิ่งที่แกเห็นกับตานั้นแกเล่าว่าหลวงน้าเจิด พระที่บวชมาหลายพรรษาแล้วไปยุ่งเกี่ยวข้องแวะกับสีกาคนหนึ่งชื่อสำรวย ทีนี้ในหมู่บ้านที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนี่เอ่ยชื่อมาก็รู้กันหมดแล้วว่าใครเป็นใคร ยิ่งพระที่วัดก็ไปทำบุญกันทุกวันพระจะไม่รู้จักมักจีเจ้าเหรอ อ่า หลวงน้าเจิดที่เป็นลูกของยายจันตายไปแล้วพ่อก็ไม่มี ไม่เหลือใครเลยเหลือตัวคนเดียว ส่วนน้าสำรวยเนี่ย เป็นลูกยายเลื่อน ยายเลื่อนนี่แก่แล้วหูตาไม่ดีวันๆไม่ได้ออกไปไหนอยู่แต่บ้าน นะ อยู่ไปเพื่อจะรอท่านยมทูตมาเอาดวงวิญญาณแกไปเท่านั้นแหละ หลวงน้าเจิดบวชอยู่เสร็จแล้ว น้าสำรวยเนี่ยเป็นคนทำปิ่นโตส่ง ทั้งที่ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกันเลยไม่ได้เกี่ยวดองกันด้วยเพียงแต่ว่าสองคนเนี้ยเคยเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆเนื้อตัวเปื้อนขี้ดินขี้โคลน เลอะเทอะมอมแมมมาด้วยกัน พอโตขึ้นเป็นหนุ่มสาวก็เที่ยวงานวัดงานบุญด้วยกันกับเพื่อนๆอีกหลายคนเป็นขโยง มีคนพูดเหมือนกันว่าสองคนนี้สงสัยจะต้องแต่งงานกันแน่เลยแต่มันไม่ใช่ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยคบกันเหมือนกับพี่น้องกันเท่านั้นเอง ไม่ได้คิดจะแต่งงานกันแต่ประการใด เพราะว่าเจ้าบ่าวของน้าสำรวยก็คือหนุ่มที่มาจากต่างบ้านต่างช่อง สมัยนั้นพวกผู้ใหญ่เขาจะเป็นเฒ่าแก่ชักเอาหนุ่มบ้านนั้นมาชอบลูกสาวบ้านนี้ แม้แต่มาจากต่างหมู่บ้านก็ยังมาแต่งเป็นผัวเมียกันจนได้ น้าสำรวยก็เหมือนกันมีคนชักนำหนุ่มหมู่บ้านใกล้ๆมาสู่ขอก็เลยแต่งงานกันไป แต่งงานกันแล้วก็ยังไม่มีลูกมีเต้าอยู่กินกันก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้ง ก็ พอใจซึ่งกันและกันอยู่นะไม่ใช่พ่อแม่ผู้ใหญ่บังคับเสียทีเดียว แต่เหมือนกับว่าเขาคนนั้นมีกรรมที่ตามมาถึงตัวเขารวดเร็วมากเกินไป มาอยู่กินกันน้าสำรวยได้ไม่กี่ปี ยังไม่ทันได้มีลูกด้วยกันแม้แต่คนเดียวเขาก็มีอันเป็นไป ความตายมาหาเขาโดยกระแสไฟฟ้าที่เสาทีวี เสาทีวีตามบ้านนอกนี่สมัยก่อนโน้นจะเป็นเสาเหล็กแป๊บสูงลิ่ว แหงนคอตั้งบ่า แล้วถึงจะมองเห็น สายไฟมันพาดไปฝนมันตก เสาเปียกสายไฟเปียกและสายไฟก็รั่วอีกต่างหากพันอยู่กับเสาแป๊บต้นนั้น มันทำให้เขาพอไปจับปั๊บก็ช็อตปุ๊บเลยเสียงปึ๊บเขาสะดุ้งเฮือกพลัดตกนอกชานเรือน ไม่รู้เลยว่าสาเหตุที่ทำให้เขาตายนะไฟดูดหรือว่าคอหักกันแน่ เขาอาจจะตายตั้งแต่โดนไฟดูดแล้วถึงพลัดตกลงมาหรือเขาโดนไฟดูดแล้วยังไม่ตายตกลงมากระแทกดินคอหักตายก็ไม่รู้ ทีนี้พอเขาตายไปแล้ว ผัวตายเมียก็เป็นม่ายสิ ยังไม่ได้แก่เฒ่าอะไรมากนักเป็นกระดังงาลนไฟก็ย่อมจะต้องมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มองมองอยากจะ ชื่นชมอยู่บ้าง ในบรรดาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เหล่านั้นมีคนที่เขาเรียกกันว่าลุงเนี่ยรวมอยู่ด้วย แกชื่อลุงผินบ้านอยู่ตรงข้ามคนละฝั่งคลอง มองเห็นกันในยามเย็นยามเช้า ถ้าหล่อนออกมาที่สะพานริมคลองก็มองเห็นได้ ก่อนโน้นก็เห็นอาบน้ำอยู่ที่สะพาน จนตอนหลังน้ำในคลองมันแย่แล้วอาบแล้วคันก็ไม่ได้อาบกันละหันไปอาบน้ำประปาในบ้านแทนทำห้องน้ำห้องท่ากัน ก่อนโน้นลุงผินตอนที่เมียยังไม่ตายก็มองมองเธออยู่เหมือนกัน แต่ไม่มีใครรู้หรือยังไงก็ไม่ทราบ เมียลุงผินเนี่ยตาย เพราะบาดทะยัก ทีแรกเป็นแผลโดนตะปูขี้สนิมเขลอะมันตามเกือบจะทะลุหลังเท้า คนบ้านนอกเขาเอาหัวขวานทุบๆเบาๆเขาว่านั่นแก้เคล็ดแล้วจะไม่เป็นบาดทะยัก กว่าจะรู้ก็สายมากบาดทะยักกินซะตายไปเลย บ้านนอกขณะนั้นมันบ้านนอกจริงๆมีความเชื่อเก่าๆแก่ๆฝังหัวกันอยู่อย่างไม่เปลี่ยนแปลง ขนาดว่าคนเป็นงูสวัดก็ยังเอาขี้ไก่ไปเผาไฟแล้วเอาขี้เถ้ามาใส่แผลในขนาดนั้นจะอืม พอเมียตาย ลุงผินแกก็เปล่าเปลี่ยวใจลูกเต้าโตหมดแล้ว ก็มองหาแม่ไม้พอดีมีแม่ไม้อยู่ที่หน้าบ้าน ลุงผินอายุมากก็จริงแต่แกก็ยังกระฉับกระเฉงแข็งแรงทำงานบ้านด้วยแล้วก็ยังไปช่วยงานวัด แต่บางคนเขาก็ว่าแกไม่ได้ช่วยอะไรเขานักหนาหรอกไปวัดไปกินน้ำร้อนน้ำชาของพระท่านแล้วก็ไปเล่นหมากรุก ไปกินข้าววัดซะมากกว่า ลูกสี่คนไม่อยากให้พ่อไปวัดไม่ชอบไปใครนินทาว่าร้ายพ่อแต่ห้ามแกไม่ได้แกชอบของแกอย่างนั้น คนเข้าวัดเข้าวาก็ไม่น่าเออยังจะใฝ่หาเมียใหม่อยู่ อ่ะ แกเจอหน้าน้าสำรวยทีไรแกก็จะพูดจาหยอกเย้าข้ามฝั่งคลอง น้าสำรวยก็ตอบไปตามประสาคนบ้านใกล้อีกอย่างแกก็อายุมากแล้วใครจะไปคิดอะไรในเรื่องอื่นไม่ดีไม่งาม แกกระลิ้มกระเหลี่ยอยู่เรื่อยละแต่น้าสำรวยก็คิดว่าไม่มีอะไรเพราะตามธรรมดาก่อนนั้นแกก็เคยพูดตลกตลกให้ขำอยู่บ่อยๆแต่หนักเข้าแกก็พูดอะไรแปลกๆหูมากยิ่งขึ้น และดูเหมือนแกจะพยายามเจอก็หล่อนตัวต่อตัวอย่างใกล้ๆทำนองเหมือนว่าดักรออยู่แล้วก็ทำเป็นเดินสวนทางกันอย่างไม่ตั้งใจ พบหน้ากันใกล้ๆตัวทีไรแกจะเป็น ต้องมีท่าทีที่เข้าใจยากไม่ว่าจะเป็นสายตาหรือว่าท่าที ดูออกอยู่เหมือนกันว่าสายตาการมองของแกเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม วันหนึ่งแกก็เอ่ยปากชวนไปเที่ยวในตัวจังหวัดนะสำรวยก็ส่ายหน้า ถามแกว่าจะไปทำไม แกก็บอกว่าไปดูโน่นดูนี่เอ๊ะฟังแปลกๆก็ถามว่าพูดเล่นใช่ไหมแกก็ยืนยันว่าพูดจริง สำรวยก็บอกไม่ว่าง มันหลายหนหลายครั้งด้วยกันที่ลุงผินพยายามใกล้ชิดกับหล่อนถึงเนื้อถึงตัว อ่าในที่สุดแกก็สารภาพตรงๆว่ารักหล่อน สำรวยก็ตกใจอะไรกันเนี่ยมันคนละรุ่นเลยอะ เธออายมากแต่ก็บอกไปตรงๆว่าแกจะมาคิดอะไรอย่างนั้นไม่ได้หรอก หล่อนไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังไปเล่าก็อายคนอื่นเขา ลุงผินไม่ละความพยายามเลย ยังเที่ยวไล่เที่ยวคืออยู่ตลอด จนหล่อนต้องคอยหลบหลีกไม่อยากออกจากบ้านไปไหนไม่อยากออกไปหน้าบ้าน ไม่อยากออกไปที่สวนเพราะแกจะข้ามสะพานมาคอยดักรอหลบหลบอยู่ข้างสวน วันหนึ่งตาผินก็ถามว่าทำไมไม่ชอบแกนะแกเสียหายที่ตรงไหนไม่ได้เป็นผู้ชายหรือยังไง แกไม่แข็งแรงอย่างนั้นเหรอแกน่าเกลียดน่ากลัวนิ้วกุดตีนด้วนหรือยังไง น้าสำรวยก็ต้องพูดดีๆกับแกเพราะกลัวอันตรายจะมาถึงตัว ก็บอกแกว่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนับถือแกมากกว่าจะไปคิดอย่างนั้น เห็นแกเหมือนกับญาติผู้ใหญ่เกิดมาก็เห็นแกแล้วอ่าแกบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ตกลงปรงใจกับแกเสียสิแกรักจริงๆนะ จะเลี้ยงดูไปตลอดเลยจะไปอยู่ที่บ้านแกหรือจะให้แกไปอยู่ที่บ้านหล่อนก็ได้ แกจะยกย่องให้เป็นเมียออกหน้าออกตาแล้วก็จะยกสมบัติให้ด้วย สำรวยก็บ่ายเบี่ยงเลี่ยงหลบหลีกไปก่อนขอผลัดผ่อนคิดดูก่อนอะไรทำนองนั้นน่ะ ทีนี้มันนับครั้งไม่ถ้วน แหมแล้วแกก็รู้สึกจะหื่นมากขึ้น สำรวยคิดว่าจะต้องบอกใครทีแรกจะเล่าให้แม่ฟังเออแม่ก็หูไม่ดีแล้วก็แก่ด้วยถ้าบอกก็ต้องตะโกนกันลั่นเนี่ยเพื่อนบ้านคงได้ยินกันทั้งหมู่บ้านแล้ว แล้วแม่ก็แก่แล้วเดี๋ยวก็จะเป็นทุกข์เป็นร้อนเป็นห่วงหล่อนอีก จะไปเล่าให้คนอื่นฟังมันก็ไม่ได้นะไม่อยากเก็บไว้ก็ต้องเก็บ วันหนึ่งเจอกันอีกแกก็ถามว่าไปทำปิ่นโตส่งพระเจิดทำไม หล่อนก็ตอบไปตามความจริงว่าแม่ของพระเนี่ยเขาได้สั่งฝากเอาไว้ก่อนตาย ฝากไว้ก่อนที่ผัวของหล่อนจะตายด้วยซ้ำไปว่าถ้าแกเป็นอะไรไปก็ให้ช่วยทำปิ่นโตให้พระลูกชายของแกด้วย อ่า ลุงผินก็บอกให้เลิกแล้วไม่ต้องไปทำอ่ะอ้าวเอ๊ะทำไมจะมาห้ามกัน มันเป็นบุญเนี่ยหล่อนทำบุญนะห้ามคนทำบุญนะไม่ได้หรอก พอหล่อนไม่เลิกส่งปิ่นโตแกก็ไม่พอใจ ถามถามว่าหล่อนไม่ชอบแกก็เพราะว่าหล่อนชอบพระเจิดใช่ไหมสำรวยก็ส่ายหน้า แกก็บอกว่าหล่อนต้องชอบพระเจิดแน่ๆเลยไม่อย่างนั้นคงไม่ทำปิ่นโตส่งอยู่หรอก ไม่เห็นจะได้อะไรเลย หล่อนก็ตอบไปว่าก็ได้บุญยังไงล่ะ แกก็บอกว่าไม่เชื่ออย่ามาปากแข็งต้องชอบพระเจิดแน่ๆเลย แกไม่ได้เรียกว่าพระหรอกแกใช้คำที่หยาบๆคล้ายๆ สำรวยก็เดินหนี ไม่กี่วันต่อมาก็มีข่าวเรื่องน้าสำรวยกับพระเจิดมีอะไรกันที่ในกุฏิ มีคนเห็นกับตาแล้วก็เอามาพูดลือกันปากต่อปาก พูดกันต่อต่อไปจนรู้กันทั่วไปทั้งหมู่บ้านไม่ว่าใครก็ซุบซิบกันเรื่องนี้เป็นอาหารปากอาหารหูกันไปทุกบ้าน คนเขาก็รีบจับสังเกตกัน มีบางวันที่น้าสำรวยตื่นสายไม่ทันพระบิณฑบาตก็ต้องหิ้วปิ่นโตไปถวายหลวงน้าเจิดเองที่วัด ก็ถวายท่านที่หน้ากุฏิ พระเจิดก่อนบวชนี่ท่านก็มีเมียเสร็จแล้วเมียหนีไปทำงานที่ปทุมธานีไม่กลับมาเลยท่านอายชาวบ้านก็เลยบวชบวชหลายพรรษาไม่สึก ไอ้เรื่องบัตรสีของน้าสำรวยกับ หลวงน้าเจิดเนี่ยแม้แต่เด็กอมมือก็ยังได้ยินผู้ใหญ่เขาพูดกัน แต่น่าแปลกมากคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกลับไม่รู้เลยไม่ว่าจะเป็นน้าสำรวยหรือพระเจิด หลวงน้าเจิดนั้นท่านไม่รู้ไม่ได้ยินยิ่งแม่ของน้าสำรวยก็ยิ่งไม่รู้อะไรใหญ่เพราะหูตึงมาก ไม่ได้ยินอะไรที่ลูกสาวพูดกับแกซะด้วยซ้ำ อ่ะ คนรู้คนสุดท้ายคือตัวสำคัญของต้นเรื่อง เย็นวันหนึ่งน้าสำรวยไปซื้อของที่ร้านค้าที่มีอยู่ร้านเดียว ไม่เคยสังเกตอะไรไม่เคยเฉลียวใจว่าทำไมเมื่อเข้าไปในร้านนั้นแล้ว คนที่อยู่กันก่อนก็คือลูกค้าที่กำลังซื้อของอยู่จะพากันเงียบกริบแล้วก็ไม่พูดอะไรกัน จะทักทายบ้างก็ดูแปลกๆชอบคน พอดีวันนั้นไปซื้อปลาทูมาเข่งแล้วก็น้ำตาลปี๊บอีกกิโล พอออกมาก็เจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาน่ารักลูกสาวตัวเล็กๆของเพื่อนบ้าน อ่าหล่อนก็ทักเด็กไงซื้อขนมเหรอ เด็กก็พยักหน้าแล้วก็ถามว่าน้าน้า น้ามีผัวเป็นพระเหรอ เด็กหญิงตัวกระเปียกพูดออกมาจ่อยๆสิ่งที่เด็กถามทำให้หล่อนยืนงงอยู่ตรงนั้นอ่ะอ่าแต่ก็ยังพยายามถามว่าอะไรนะ น้ามีผัวเป็นพระเหรอเขาว่าน้ามีผัวเป็นหลวงน้าเจิดอยู่ที่วัดอ่ะ หล่อนอึ้งแต่ก็ไม่นานรีบถามเด็กว่าใครสั่งใครสอนให้มาถามอย่างนี้ เด็กตัวเล็กๆก็ตอบว่าได้ยินคนเขาพูดกัน น้าสำรวยกลับบ้านเหมือนละเมอคิดหนักเลยจนตัดสินใจถามเพื่อนบ้านคนหนึ่ง เพื่อนบ้านก็บอกเขาลือกันมาเป็นเดือนแล้ว ถามว่าใครพูดก็ได้คำตอบว่าไม่ว่าใครก็พูดกันแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดเป็นคนแรก หล่อนก็ไปบอกหลวงน้าเจิดให้รู้เรื่องนี้ท่านก็ร้อนใจที่ทำให้เสื่อมเสีย อ่าเสียชื่อเสียงของหล่อนด้วย ท่านก็จะหาทางสอบถามญาติโยมถามดะไปจนได้ความว่าน่าจะเป็นลุงผิน เท่านั้นเองนะสำรวยก็ต้องเล่าเรื่องทั้งหมดที่ไม่อยากเล่ามันถึงคราวจำเป็นจะต้องเปิดเผยออกมา เรื่องที่ลุงผินเคยตามตื้อหล่อนนับครั้งไม่ถ้วน เล่าให้เพื่อนบ้านฟังมันเป็นความจริง ที่จะทำให้คนอื่นเข้าใจว่าทำไมลุงผินถึงใส่ร้ายป้ายสีตัวกับหลวงน้าเจิด ลุงผินก็บอกแกจะไปใส่ร้ายทำไมจะได้อะไรขึ้นมา แกไม่เห็นจะได้อะไรเลยที่พูดก็เพราะเห็นความไม่ดีไม่งามไม่อยากให้ญาติโยมมัวหลงงมงาย ยกมือไหว้พระที่ไม่อยู่ในศีลในธรรม แกก็หาว่าน้าสำรวยกับหลวงน้าเจิดนะใส่ร้ายแก เพราะหลวงน้าเจิดไม่ชอบแกที่ไปวัดกินข้าววัด อ่าเคยว่าแกว่าแย่งข้าวเด็กวัดกินแกก็เลยย้อนไปว่าท่านเองก็ฉันข้าวญาติโยมเขาเหมือนกันแหละ เรื่องที่หลวงน้าเจิดพูดนั้นเป็นความจริงท่านยอมรับว่าพูดจริงที่พูดก็เพราะว่าเด็กวัดมันพากันบ่นว่ากินข้าวไม่อิ่ม หิวข้าวข้าวไม่พอกินเพราะลุงผินมาแย่งพวกเขากินหมด ท่านก็เลยต้องพูดให้แกเข้าใจแกกลับโกรธเคืองพูดย้อนเอากับท่าน ท่านก็เลยไม่ได้พูดอะไรอีก พระเจิดก็ไม่รู้จะทำยังไงน้าสำรวยก็เหมือนกัน ท่านสมภารก็ปวดหัวเรื่องนี้ ท่านก็ว่างั้นต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัดสินกันแล้ว มีใครคนหนึ่งเสนอว่าคงจะต้องให้สาบานกันต่อหน้าพระประธานในโบสถ์ พระเจิดก็บอกดีน้าสำรวยก็เห็นชอบแล้วลุงผินว่ายังไง ลุงผินพอรู้ทีนี้ถอยไม่ได้แล้วนี่เสียหน้าตายเลยดันทุรังต่อได้สาบานก็ได้ให้มันรู้กันไปเลย แกก็เสียงดังกับคนที่ไปถาม ตกลงไปจุดธูปสาบานกันในโบสถ์ต่อหน้าพระประธานต่อหน้าท่านสมภารที่ไปด้วย ต่อหน้าชาวบ้านอีกหลายคนที่เป็นสักขีพยาน ต่างฝ่ายต่างก็ว่าไปในด้านของตนใครโกหกมดเท็จก็ขอให้มีอันเป็นไป ลุงผินถึงก็พูดว่าถ้าแกพูดปดก็ขอให้ฟ้าลงโทษ แกว่าอย่างนั้นอย่างหนักแน่นแกพูดอย่างนี้ก็ยิ่งทำให้คนเชื่อกันมากยิ่งขึ้นว่า เรื่องนั้นคือพระกสีกาเนี่ยเป็นความจริง ชาวบ้านก็พากันรังเกียจเลิกกราบไหว้หลวงน้าเจิดไม่นิมนต์ไปงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานอะไรก็ไม่นิมนต์ หลวงน้าก็อยากสึกน้าสำรวยก็ค้านว่าถ้าสึกนี่คนเขาก็หาว่าจริง งั้นก็จะย้ายไปจำพรรษาที่วัดอื่น น้าสำรวยก็ว่านั่นเท่ากันหนีชาวบ้านเขาก็ยิ่งเชื่อกันใหญ่ หลวงน้าเจิดก็เลยจำต้องอยู่ที่วัด วันเวลาผ่านไปสามเดือนแล้วไม่เห็นมีใครฝ่ายไหนเป็นอะไร ลุงผินก็ยังอยู่ดีมีสุขยังไปวัดยังไปกินข้าววัดตามปกติ แต่พอวันหนึ่งพระเจิดก็หายตัวไปสมภารบอกว่าท่านออกธุดงค์ ชาวบ้านก็พูดกันซัดเลยว่าแสดงว่าพระกสีกานี่ทำบัตรสีกันจริงไม่อย่างนั้นท่านจะเปิดหนีไปทำไม น้าสำรวยนี่อดสูใจเหลือเกินที่ชาวบ้านเชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงและไม่ยอมฟังเรื่องที่หล่อนเล่าบ้างเลย หล่อนสู้ผอมไปมากไม่ค่อยออกไปไหนอะทำบุญยังไม่ไปเลยหลบหน้าผู้คน ทีนี้เพื่อนบ้านก็ซุบซิบกันมาเห็นไหมมันอายจนไม่กล้าออกจากบ้านนี่แสดงว่าทำกันจริงๆแน่เลย เอออยากจะมีอะไรกันก็น่าจะศึกหาลาเพศมาซะก่อนแล้วก็อยู่กินกันก็ไม่มีใครเขาว่าอะไรชาวบ้านก็พูดกันแซดเห็นไหมคนผิดนี่มันอยู่ไม่ได้อะลุงผินก็เอาบ้าง แต่กลับไม่มีใครสังเกตว่าลุงผินตลอดฤดูฝนปีนั้นแกไม่ยอมออกจากบ้านตอนฝนตก เห็นเมฆฝนทะมึนมาแกก็รีบจำอ้าวอ้าวกลับเข้าบ้านเข้าร่มเข้าใต้หลังคา ถ้าบังเอิญมีคนถามเมื่อเห็นแกรีบร้อนแกก็จะอ้างว่ากลัวเป็นหวัดแก่แล้วเจ็บป่วยหายาก จนหมดฝนเข้าฤดูหนาวแกถึงไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายปลอดโปร่งมากขึ้น ปีต่อมาฝนแรกตกลงมาทั้งพายุลมแรงต้นไม้หักโค่นฟ้าคะนอง ลุงผินอยู่บนบ้านกำลังจะเดินไปปิดหน้าต่าง สายฟ้าฟาดแวบลอดหน้าต่างเข้ามาเสียงเปรี้ยงกระชากชีวิตปลิดเอาชีวิตของแกไป ข่าวร้ายประหลาดนี้ไม่ว่าใครได้ยินก็ตกตะลึงครับ ฟ้ามีตาครับ เวรกรรมนี่มันมีช่วงเวลาของมัน ที่จะตอบสนองกรรมที่สร้างขึ้นมา เพียงแต่ว่าช้าหรือว่าเร็วเท่านั้น ฟ้าคอยจังหวะอยู่ครับ ท่านผู้ฟังสรรพสัตว์ทั้งปวงที่มีอายุขัยอยู่บนภพนี้ ล้วนแต่เกิดมาเพื่อชดใช้หนี้กรรมเก่าที่ได้กระทำเอาไว้แต่เมื่อชาติปางก่อนโน้น แต่ละชีวิตที่เกิดมานั้นถึงมีฐานะไม่เหมือนกันนั่นก็เป็นเพราะกรรมเก่าแต่ชาติปางก่อน อันนี้พระคุณเจ้าพระครูวิมลซึ่งเป็นเจ้าคณะตำบลหนองแคน อายุเกือบเจ็ดสิบแล้ว ท่านเป็นเจ้าวาดแห่งหนึ่งได้กล่าวกับคุณเจริญ ว่าตลอดเวลาที่ท่านบวชเป็นพระจนได้เลื่อนตำแหน่งเป็น เจ้าคณะตำบลก็มักจะได้ยินบรรดาญาติโยมทั้งหลายบ่นและปรารภให้ฟังว่า บุญก็ทำงกงกงกไม่เคยขาดแต่ทำไมถึงไม่มีโชคมีลาภ ยังยากจนอยู่อย่างนั้นนะ ซื้อหวยหวังจะรวยถูกกินเรียบเออเอวัง บางคนก็ปรารภกับพระคุณเจ้าว่าทำบุญแล้วไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลย นึกๆแล้วไม่อยากจะทำบุญอีกแล้ว น้อยใจกับสวรรค์แฮะ บางรายฝันอยากจะได้โน่นอยากจะได้นี่เป็นตุเป็นตะไปตามเรื่องตามราว เหมือนกับคนเพ้อทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่ามันเป็นไปไม่ได้กับสิ่งที่วาดฝัน แต่ก็ไม่ว่ากันทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเพ้อและฝันหวานได้ไม่มีใครเขาห้าม แต่ว่าควรจะตั้งสติเสียก่อนที่จะเพ้อฝัน ว่ามีความเป็นไปได้แค่ไหนและเหตุไฉนเมื่อฝันแล้วมักจะกลายเป็นลมเป็นแล้ง พระครูวิมลกล่าวในทำนองตำหนิผู้ที่ฝันเพ้อลมลมแรงๆกับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ทั้งยังได้เผยว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาบนภพนี้ ล้วนแต่เกิดมาเพื่อชดใช้หนี้กรรมที่ทำไว้แต่เมื่อชาติปางก่อนโน้นด้วยกันทั้งสิ้น และผู้ที่เกิดมามีชีวิตทั้งหลายทั้งชายและหญิง เมื่อปางก่อนนั้นได้กระทำอะไรเอาไว้บ้างก็ย่อมไม่มีใครรู้ได้เพราะอดีตชาติปางก่อนนั้น ทุกสรรพสัตว์ทั้งปวงจะจดจำอะไรไม่ได้ จะลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปหมด ด้วยเป็นคำบัญชาของสวรรค์ที่ระบุกำหนดชะตาชีวิตของแต่ละสรรพสัตว์ แม้ว่าจะมีบางคนที่เกิดมาในภพนี้จะสามารถระลึกชาติได้ก็ตาม แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะจำอดีตชาติได้ทั้งหมดจะรู้จะเห็นอดีตชาติได้ก็เพียงบางส่วนเท่านั้นเอง พระครูวิมลท่านได้กล่าวอีกว่าสรรพสัตว์ทั้งปวงโดยเฉพาะมนุษย์ ที่อุปโลกตัวเองว่าตนเองเป็นสัตว์ประเสริฐ แต่ว่าหารู้ไม่ว่าความประเสริฐที่ทำให้ฉลาดนั้น ส่งผลให้หมกมุ่นอยู่แต่กับกิเลสจมปลักอยู่กับความโลภโกรธความหลง หาได้เป็นผู้บริสุทธิ์และสะอาดแต่อย่างใดไม่ แล้วก็ยังมีหน้ามาเรียกตนเองว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ พร้อมกับเปิดเผยว่ามนุษย์ที่เกิดมาบนภพนี้มีฐานะที่แตกต่างกัน มีทั้งคนรวยและคนยากจนแต่นั่นเป็นเพราะวิบากกรรมของแต่ละคนที่ได้กระทำเอาไว้เมื่อชาติปางก่อน จึงอยากจะให้ทุกคนปลงเสียเถอะ จะได้ละกิเลสทั้งปวงได้ แต่มนุษย์ทุกผู้ทุกนามมีมารเข้าครอบงำอยู่ในจิต ย่อมสลัดกิเลสออกไปไม่ได้ จึงทำให้เกิดความเพ้อฝันทะเยอทะยานอยากได้อยากรวยไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งๆที่รู้อยู่เต็มอกว่าทรัพย์สมบัติที่หามาได้นั้น เมื่อยามที่ละสังขารไปนั้นไม่อาจที่จะนำเอาติดตัวไปด้วยได้ นั่นก็เป็นเพราะตัวเองยังมีกิเลสอยู่ พร้อมกับกล่าวว่าที่ท่านได้ยินญาติโยมปรารภเพ้อฝันต่างๆนานานั้น บางรายอาการหนักเล่นหวยจนเป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัว เงินที่หามาได้แทนที่จะเอาไว้ใช้จ่ายไม่ฮะกลับต้องหาเอาไปคืนหนี้ที่ยืมมา ทำให้เป็นนุกทุกข์หนักเข้าไปอีก บางรายงมงายเพ้อฝันกับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ หมกมุ่นอยู่กับคำเพ้อฝัน ไปไหนมาไหนเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรที่แปลกหูแปลกตา จะยกมือไหว้เพื่อสักการะพร้อมกับอธิษฐานบนบานบอกกล่าวขอโน่นขอนี่ไปตามเรื่องตามราว ที่แน่ๆก็คือขอให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยเบอร์นะ ซึ่งพระคุณเจ้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคำอธิษฐานที่บนบานบอกกล่าวเอาไว้นั้นจะสำเร็จผลสมปรารถนาหรือเปล่า ท่านยังบอกความกระจ่างให้คุณเจริญฟังอีกว่าการที่ผู้ใดจะกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เห็นว่าพอจะปัดเป่าบรรเทาความเดือดร้อนได้นั้นท่านไม่ห้าม และเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีที่ยังให้ความเคารพสักการะบูชาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อของชาวพุทธที่ได้รับการสืบทอดจากบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย เมื่อสมัยบรรพกาลที่ผ่านมาจากอดีต แต่คนเหล่านั้นก็ควรจะดูตัวเองบ้าง ว่าเหตุใด ถึงได้มีสภาพความเป็นอยู่แร้นแค้นอย่างนี้ หรือว่ามีฐานะร่ำรวยแต่หาความสุขกายสบายใจไม่ได้เลย นั่นเป็นเพราะเหตุใดแก่นแท้ของชีวิตนั้นมาจากอะไรชีวิตนี้ถึงได้พบแต่วิบากกรรม พร้อมกับอธิบายให้ฟังว่า จะเป็นคนรวยหรือว่าคนจนก็ล้วนแต่มีทุกข์กายทุกข์ใจด้วยกันทั้งนั้นแหละ อย่าคิดว่าคนที่ร่ำรวยแล้วจะไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ไม่ใช่ไม่ใช่คนเหล่านี้บางรายกลับมีทุกข์หนักกว่าคนที่มีฐานะยากจนเสียอีก อะไรที่ทำให้คนจนมีทุกข์และอะไรที่ทำให้คนรวยมีทุกข์ นั่นเป็นเพราะวิบากกรรมเก่าแต่ชาติปางก่อนที่ติดตัวตามมาถึงชาติภพนี้ พระคุณเจ้ากล่าวว่าโดยเฉพาะคนที่มีฐานะไม่ค่อยจะดี อย่าเพิ่งถอดใจ ท้อแท้คิดสั้น ถึงกับฆ่าตัวตายเพื่อประชดชีวิต ใช่ว่าเกิดมาแล้วฐานะไม่ดีแล้วจะไปโทษสวรรค์ที่ไม่มีตา คนจนถ้ารู้ รู้จักสมถะอยู่ตามฐานะไม่เพ้อฝันอยากได้โน่นอยากได้นี่เกินตัว ก็เชื่อว่าจะสามารถประคับประคองชีวิตให้ดีขึ้นได้ตามอัตภาพ เพราะทุกคนเกิดมามันเลือกเกิดไม่ได้จึงแตกต่างกันทางฐานะนั่นเอง ท่านจะกล่าวถึงชีวิตของคนที่มีฐานะหาเช้ากินค่ำ ว่าอย่าน้อยใจที่เกิดมายากจนชักหน้าไม่ถึงหลัง นั่นเป็นเพราะว่าเมื่อชาติปางก่อนไม่ทำบุญเลยหรือว่าทำบุญน้อย จะด้วยเหตุใดก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคนคนนั้นที่เป็นคนก่อขึ้นมา ครั้นเกิดมาในชาติภพนี้ก็เลยทำให้ฐานะยากจน หาเช้ากินค่ำชักหน้าไม่ถึงหลัง หวังจะรวยทางลัดถูกหวยรวยเบอร์บ้างก็ริบหรี่แทบจะไม่มีโชคลาภอะไรเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลย มีความเป็นอยู่อย่างไรก็เหมือนอย่างเดิมอ่าเป็นอย่างเดิมอย่างนั้น อย่าไปโทษโชคชะตาชีวิตของเราเลยเป็นเพราะว่าวิบากกรรมเก่าของเรานั่นเอง ที่ได้ตามสนองในชาติภพนี้ สิ่งใดที่หวังเอาไว้ไม่สมหวังก็ขอให้ถือซะว่าทำบุญน้อย จึงได้ไร้วาสนา ต่อให้ชาตินี้ทำบุญมากก็ตามใช่ว่าผลบุญที่ทำไว้จะตอบสนองให้เห็นด้วย เพราะว่ายังมีกรรมเก่าบดบังเกาะอยู่ เกาะอยู่ติดอยู่กับชีวิต ถึงไม่รุ่งโรจน์ดังใจปรารถนา แต่ว่าใช่จะไร้บุญวาสนาในชาตินี้ขอให้หมั่นเพียรอุตสาหะวิริยะหมั่นทำบุญสร้างกุศลเอาไว้ตามศรัทธา สิ่งที่เราทำไว้ถึงแม้จะไม่สนองตอบชาติภพนี้เชื่อว่าภพหน้าผลบุญ ที่สะสมเอาไว้ก็คงจะสนองย้อนกลับมาให้ได้เสวยสุข ไม่พบกับวิบากกรรมเหมือนชาติภพโลกมนุษย์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ เพราะการทำบุญสร้างกุศลเป็นทางสู่นิพพานที่แท้จริง คนร่ำรวยมีเงินใช้ไปทั้งชาติไม่มีหมดก็ใช่ว่าชีวิตจะมีความสุขและราบรื่น ยังคงมีวิบากกรรมแต่ชาติปางก่อนอยู่ อาจจะมีปัญหาส่วนตัว และครอบครัวไม่มากก็น้อย เห็นเปลือกนอกมองดูแล้วมีความเป็นอยู่หรูหราและเพียบพร้อมด้วยทรัพย์สินข้าทาสบริวาร แต่เบื้องลึกแล้วหารู้ไม่ว่า ล้วนแล้วแต่มีปัญหาด้วยกันทั้งสิ้นหนีไม่พ้นบ่วงกรรม อย่าลืมว่าคนรวยก็มีทุกข์ได้ดีไม่ดีอาจจะหนักหนาสาหัสสากรรจ์กว่าคนจนซะอีกมากเป็นพระเรอเกวียน พระคุณเจ้าพระครูวิมลกล่าวกับคุณเจริญบอกว่ายามใดที่มีญาติโยมมาทำบุญและถือโอกาสมาสนทนา ท่านจะพูดคุยกันหลายเรื่องแต่หนีไม่พ้นเรื่องอย่างไรถึงจะรวยจะมีเงินมีทอง ท่านจะบอกกับญาติโยมให้ปลงกับชีวิตเสียเพราะสิ่งเหล่านั้นล้วนแต่เป็นกิเลสทั้งปวง หามาได้มากมายก่ายกองก็ตามยามที่ละสังขารไปแล้วก็เอาไปด้วยไม่ได้ โดยเฉพาะผู้ที่มีฐานะยากจนมักจะเป็นผู้ที่ขาดโชคขาดลาภ ทั้งที่ตลอดเวลาก็ร่วมทำบุญทำทานสร้างกุศลไม่เคยขาด แต่ก็ไร้บุญวาสนาให้พึงสังวรเอาไว้ด้วยว่า เป็นเพราะเมื่อชาติก่อนนั้นไม่เคยทำบุญและสร้างคุณงามความดีเอาไว้ สร้างแต่อกุศลมีแต่บาปสะสมอยู่ อีกทั้งเป็นคนไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมจึงไม่สร้างหรือว่าสะสมบุญเอาไว้ ครั้นมาเกิดภพนี้ชาตินี้จึงทำให้อับจนมีชะตากรรมที่ไม่ดีชีวิตมีแต่ความยากจน สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นวิบากกรรมที่ติดตัวมาแต่ชาติปางก่อน อีกอย่างหนึ่งก็คือมีกิเลสครอบงำอยู่ในจิตคิดแต่อิจฉาตาร้อนคนอื่น ไม่ถือศีลห้าข้อเหมือนกับมีมารมาชักชวนให้เกิดกิเลสตลอดเวลา เมื่อถูกชักจูงให้หมกมุ่นอยู่กับสิ่งไม่ดีแล้วเมื่อไหร่ชีวิตนี้จะดี เพราะชีวิตนี้ขาดทั้งบุญและวาสนาอันเป็นผลพวงมาจากบุญกรรมที่ทำไว้แต่ชาติปางก่อนโน้น ซึ่งไม่มีผู้ใดจะหลีกพ้นกับปรากฏการณ์นี้แม้ว่าชาตินี้จะทำบุญสร้างกุศลก็ตาม นั่นเป็นคำพูดของพระครูวิมลเจ้าว่าเจ้าคณะตำบลหนองแคน ที่ถ่ายทอดให้กับคุณเจริญฟัง นะครับ ส่วนเรื่องกรรมเก่าแต่ชาติปางก่อนนั้นจะมีจริงหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของท่านผู้ฟัง ที่จะใช้วิจารณญาณนะครับ แต่ถึงไม่เชื่อก็อย่าได้ลบหลู่กับชาติกรรมนะครับ